สวัสดีครับ ใช่คนสายขายสายไฟหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะครับพี่
พอดีว่าจะรับซื้อสายไฟอ่ะมีกี่อันอ่ะ
มีแปดนะพี่ถ้าจำไม่ผิดอะครับ
อยากได้12อันอ่ะได้ไหม4,000ใช่ไหม
ผมมีแค่แปดเองอะพี่เอาป่ะ
มีแค่แปดเหรอ เอาได้ได้เอาก็ได้
ใช่
เอาก็ได้
พี่อยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไป
อยู่เลเบลอะ เลเบลล่างอะเลเบล LS อะเลเบล
เบลไหนพี่
ล่างอะเลเบล LS อะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปพี่
โอเค
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ มารับซื้องานดำนะท่านผู้ชมนะเราก็จะอันนี้เนาะ หาของมาตีตู้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับท่านผู้ชม มันต้องมีเงินแดงด้วยนะเอาจริง ตรงนี้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยว นะมันใช้แล้วมั้งสีเขียวเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะมันต้องใช้ เงินแดงเนาะ300เนาะหนึ่งอันใช้300ใช่ไหมถ้า เราคูณไป สี่ก็ใช้2,000เอ้ยใช้1,200นะท่านผู้ชม ก็เราจะตีไปสี่ครั้งใช่ไหมใช่เราต้องใช้1,200นะครับท่านผู้ชม นี่นะใช้เงินแดงเราต้องรับ หารับซื้อเงินแดงเนาะประมาณ1,200นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ พวกสายไฟอะไรงี้ ผมกำลังรับหาซื้ออยู่เนาะตอนนี้ผมรับซื้อสายไฟเนาะเขาบอกว่ามี8อัน <laughs> นะครับท่านผู้ชม
คนไหนรับ สายไฟครับ
อยู่นี่อยู่นี่
32,000นะครับพี่
โอเค เดี๋ยวโอนให้
ให้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ <laughs> ได้สายไฟมา8อันนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ ผมจะหาซื้อปูนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูในนี้ช่องแชทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยืนดูเลยเราจะไม่ประกาศรับซื้อนะท่านผู้ชมขี้เกียจแล้วก็เรื่องรถนะครับท่านผู้ชมผมได้ไปอัพรถมาแล้วอีก1ขั้นนะท่านผู้ชมเหลือขั้นเดียวนะ นะครับท่านผู้ชมขาดอีก4อันนะครับท่านผู้ชม สายไฟขาดอีก4อันนะจริงๆก็ครบ12นะครับท่านผู้ชม นะครับลืมบอกไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมไปเล่นกิจกรรมมานะกิจกรรมแบ่งฝ่ายนะ มันจะมีสีแดงกับสีฟ้านะครับท่านผู้ชม ฝั่งไหนชนะ เขาก็จะให้กล่องเรามา10กล่องเนาะ2กล่องนี้เนาะ จะให้เรา2กล่องแล้วก็เงินอีก 3,000 นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะเฮ้ยยังไงมีคนซื้อขายมีคนขายสายไฟครับท่านผู้ชมเท่าไหร่4,000 65828นะครับท่านผู้ชมเนี่ยซื้อเลยซื้อเลย65828เนาะ6แป๊บนึงท่านผู้ชม65828โทรเลยครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยรับสายไฟครับ2อันน่ะได้ไหมอยู่เลเวลล่างครับเลเวล LS ใช่ โอเคครับผมเอาแล้วสายไฟเราได้แล้วครับท่านผู้ชมนะเท่าไหร่นะ4,000ใช่ไหมประมาณ 8,000 ครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับท่านผู้ชมถอนตังก่อนถอนตังก่อน 8,000 นะครับท่านผู้ชมถอนมาเลยนี่ไงท่านผู้ชมแล้วเงินอยู่ 94,000 สภาพ <laughs> เผาผ่านเงินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เข้ามาตอนไหนวะเนี่ยทำไมนานจังเลย ทับอะไรทับโอใช่ปะ ประกาศแม่งเลยทับโอรับปูนรับปูนรับปูน12 12ทับทับทับ 4K เบอร์52309รับปูน <laughs> รับปูนสภาพ12 4K นะครับท่านผู้ชมกิจกรรมกูไม่ทันนะดิ ท่าน <laughs> ผู้ชมมันมีกิจกรรมมาดิแต่กูรับซื้ออยู่ดิโอ้โหท้อว่ะ4178041นะครับท่านผู้ชมเขียนไว้แม่งเลยนะครับปูน ปูนโอเคมากูโทรเบอร์นี้เลยท่านผู้ชมโทรเบอร์อันนี้ที่เขา ขายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วกูลืมแล้วไงเบอร์เมื่อกี้ <laughs> นะครับท่านผู้ชมเบอร์อะไรวะ780441นะครับท่านผู้ชมโอเคกูโทรหาเลยสวัสดีครับ
ครับผม
เห็นถ้าผมว่าปูนอะไรสักอย่างมีปูนเหรอครับเนี่ย
มีครับมีครับ
มีเท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่41ลูกครับ
โอ้โอเคผมเอา12ลูกได้ไหม
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่เลเวลล่างครับเลเวล LS อะ เลเวล LS อะ
โอเคครับ เลเวลทะเลทรายเหรอครับ
โอเค ไม่เลเวล ล่างเลย LS อะ LS อะ
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
ไปเลเวลนี้ก่อนเลยไหมเลเวลล่าง
มีสายไฟไหมมีสายไฟด้วยไหม
สายไฟมีอยู่11ครับ
อ๋อผมเอาสองอันนะ ได้ไหม โอเคตอนนี้กำลังมาใช่ไหมครับ
ครับผมครับเจอกันเลเวลล่างครับ
โอเคโอเคเจอกันครับ กูถอนออกมาหมดเลยแล้วกันนะถอนมาหมดเลยแม่งเลยอะ โดนปล้นกูไม่รู้จะทำยังไง <laughs> กูมี100,000เอาจริง <laughs> มีแสนจริง เอาอะเขาจะมาถึงเราหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม อีกคนนึงเขาหายไปแล้วนะ อีกคนนึงเขาพิมพ์เอาอะท่านผู้ชมเขาไม่โทรอะอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ
ก็ครับเอาอะไรบ้างครับ
เอาปูน12อันเท่าไหร่นะเรท4,000ใช่ไหม
อ่า
ปูน 4,000ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคแล้วก็สายไฟเรท4,000เนาะ
ครับผม
โอเคปูน12สายไฟ2นะ
สายไฟนี่เอาหมดเลย
ปูน 10ไฟ2นะ
สายไฟสองใช่ไหม
ใช่
โอเคครับมาหน้าตู้
เอาว่ะท่านผู้ชม56,000ใช่ไหม รวมทั้งหมดนะ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมฝากสาย ขอขายสายไฟก่อน
โอเคได้มาแล้วว่ะ2,000ครับท่านผู้ชมเอาว่ะโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
มีเงินแดงด้วยไหมอ่ะ
เงินแดงมีอยู่200เอาไหม
200หรออยากได้1,200อ่ะดิ
อยากขายให้เรท40
อยากได้1,200อ่ะดิ
ไม่ถือมีแค่สอง
โอเคเอาก็ได้มันเท่าไหร่น่ะ200เนี่ยเอาว่ะท่านผู้ชม
8,000ครับ
8,000เนาะโอเคโคตรแพง200 8,000แพงพูด อ๋อ2,520
52ผมให้นะครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> เอาว่ะท่านผู้ชมนะครับเย็ด นุ่ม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 เอาสายไฟอีกได้ไหมอีก2อันอะ
ได้ครับได้ได้
โอเคขอโทษทีมันขาดอีก2อันท่านผู้ชมผมขาดอีก2อันจริงๆเนี่ยเห็นไหมโอ้ขาดอีก2,000มีกัญชาขายด้วยหรือเปล่าอ่ะ
กัญชามีแค่3อ่ะ
มี3อันใช่ปะมี3
ใช่ครับใช่
อ๋อเอาไม่เป็นไร <laughs> ท่านผู้ชมวันนี้อาจจะไม่ได้ตีให้ดูนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาซื้อก่อน <laughs> แล้วก็ไปฟาร์มอีกสักรอบ2 รอบนะครับท่านผู้ชม
ถ้าสนใจปูนโทรมาหาผมได้นะครับ78041
โอเคได้เลยครับ
ครับเจอกันครับขอบคุณครับ
เขียนไว้แล้วแหละจริง <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เรามีสายไฟ12นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ปูน12แล้วก็เงินแดงนะครับ252นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะมันเลทเท่าไหร่วะทำไมมัน 8,000 วะท่านผู้ชมไอ้กูก็ไม่ได้ถามเขาด้วยไอ้หนุ่มๆฮัลโหลไอ้เงินแดงเขาเลทกันละเท่าไหร่อะเงินแดงอะเขาเลทเท่าไหร่กันอ๋อ นายมีไหมนายมีเงินแดงปะอ๋อโอเคครับผม45คูณเท่าไหร่ 1,200 14,000 54,000ท่านผู้ชมถ้ารับอ๋อโอเคครับผมถ้ารับ40พอเนาะ 48,000นะครับท่านผู้ชม 1,000 เท่าไหร่วะ 1,040,000 ครับท่านผู้ชมเอาวะตายสิ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากเลยเอาเดี๋ยวเอาเงินให้เอาไหมได้ไหมเฮ้ยขอบคุณมากเลยให้ไป10,000เลย อันนี้บวกค่า ปลื้มปิ่มใจ <laughs> บวกค่าปลื้มปิ่มใจ ครับผม <laughs> ไอ้เชี่ยเท่าไหร่วะเนี่ย100เท่าไหร่นะ กูให้มา100กว่านะท่านผู้ชมกูให้ไป10,000เลยค่าปลื้มปิ่มใจไม่เป็นไรเงินเราหาใหม่ได้ท่านผู้ชมก็แค่เงินนะครับท่านผู้ชมนะเหลือแต่กัญชานะครับท่านผู้ชมนะ เราต้องไปฟาร์มอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคูณแป๊บหนึ่ง48,000ครับท่านผู้ชมไปฟาร์มสัก2รอบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้มันเกี่ยนะ4อันใช่ไหม300คูณ4เนาะท่านผู้ชมนี่ไงก็1,200นะครับท่านผู้ชมนะเงินแดงเนาะมันต้องใช้เงินแดง1,200ครับแล้วก็เงินเขียวอีก3,000นะครับท่านผู้ชมเงินเขียวก็ใช้3,000ใช่ไหมก็คูณ4ไปก็12,000โคตรเยอะชม <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะคลิปหน้าน่าจะมาตีให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ คลิปนี้เดี๋ยวผมไปหารับซื้อก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมน่าจะต้องไปฟาร์มเองนะครับท่านผู้ชมโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วเราต้องไปฟาร์มกันนะครับท่านผู้ชมไปฟาร์มสักรอบนึงให้คนดูแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะครับท่านผู้ชมนะโอเคป่ะงานแรกของเราก็คือ แอปเปิลนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมเปิดช่องกระเป๋าให้ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะแป๊บนึงนะเผื่อคนที่แบบ <laughs> อยากรู้ว่าช่องมันเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นเลข2เนาะผมอัพมาแล้ว2ช่องนะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่2ช่องอีก2ขั้น นะอันนี้คือขั้นที่2คือช่องเก็บของก็จะมี4ช่องนะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมมันจะ0/4นะครับท่านผู้ชมเก็บได้4ช่องเลยโคตรดี ถ้าสมมติว่าเราไปอัพอีกก็จะเก็บได้เยอะเลยท่านผู้ชมลองคิดดูสิช่องหนึ่งอ่ะคือขั้นหนึ่งอ่ะเพิ่มมา2ช่อง นะครับ ขั้นละ2ช่อง คิดดูนะ ถ้าเราอัปเกรด3ช่องเสร็จปุ๊บคิดดูว่าเราจะได้กี่ช่อง6ช่องนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะไป โอเคครับท่านผู้ชมถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะก็พูดถึง เรื่องของเก็บของรถเนาะช่องเก็บของรถก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเก็บเต็มปุ๊บทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เก็บใส่รถแล้วก็ในตัวด้วยเนาะเก็บครบแล้วทุกอย่างนะเก็บเต็มทุกอย่างครบหมดแล้วนะท่านผู้ชมก็ได้เยอะเลยได้แบบเบิ่มๆนะครับท่านผู้ชม ได้แบบเบิ่มๆเลยถ้าราคาสูงก็น่าจะได้รอบละ 30,000 ประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเราอัพเต็มแล้วไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะผมยังอัพยังไม่เต็มนะครับท่านผู้ชม ก็ล่าสุดนี่ก็คือฟาร์มรอบหนึ่งก็ 30,000 นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมถ้าราคามันสูงขึ้นนะราคาต่ำลงก็น่าจะ 20,000 กว่า 28,000 29,000 นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกันนะ โอเคเนาะโอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็เก็บแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราเก็บแอปเปิลใส่รถเรียบร้อยนะท่านผู้ชม นะครับแล้วก็เก็บแอปเปิลที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งขอเช็คสักครู่นะว่ามันมีแอปเปิลในรถหรือเปล่ามีท่านผู้ชมไม่ต้องเช็คหรอกจำได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ไป ต่อไปเป็นเนื้อบัวนะครับท่านผู้ชม เนื้อบัวผมก็จะเก็บ ใส่รถเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ถึงเนื้อบัวปุ๊บเก็บเสร็จแล้วผมจะตัดไปตอนที่ เก็บข้าวเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันนานเกินนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับหรือไม่ตัดดีนะ <laughs> หรือไม่ตัดดีนะโอเค ดูอีกทีนะครับท่านผู้ชมนะต้องรอดูอีกที จะตัดหรือไม่ตัดนะครับท่านผู้ชมนะโอเคตามนี้โอเคถึงเนื้อบัวแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เราก็ฟาร์มครับยับยับบอกเลย <laughs> ยับยับบอกเลยนะครับท่านผู้ชมคือผมจะเก็บเฉพาะ หมายถึงเก็บใส่รถนะเฉพาะงานที่มันมีEXP นะครับท่านผู้ชมงานไหนที่มันไม่มี EXP ผมก็จะข้าม นะครับผมก็จะไม่เก็บใส่รถครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมตามไปตอนที่เก็บ เนื้อเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคครับเจอกันโอเคครับท่านผู้ชมเราก็เก็บเนื้อบัวเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ ฟักทองนะครับท่านผู้ชม ไปที่ฟักทองนะครับตามนี้นะครับท่านผู้ชมไปกันเลยฟักทองนี่ผมจะไม่เก็บในรถนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงเรียบร้อยนะครับตัดมาตรงนี้เลย ถึงแล้วก็เก็บเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> จะได้เร็วนะครับตามนี้เนาะโอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงไม้เลยกันเนาะ ผมว่ามันนานมากเลยนะจริงผมอยากทำให้มันให้คลิปมันดูแบบประมาณว่า9นาที20นาทีอะไรอย่างงี้เอ้ย19นาที10นาทีอะไรอย่างงี้จะลองดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมคลิปนี้รอดูนะโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงไม้เลยแล้วกันนะครับ จัดไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ตัดไม้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะตัดมาตอนที่เก็บไม้เสร็จเลยแล้วกันเนาะนะครับท่านผู้ชม โอเคอันนี้ลงโคตรนิ่มบอกเลย <laughs> นะครับท่านผู้ชมไปข้าวต่อนะครับท่านผู้ชมข้าวนี่ผมจะเก็บ2รอบนะท่านผู้ชม เก็บใส่รถด้วยเนาะแล้วก็พวกของผมเก็บไปแล้วเนาะไอ้พวกอะไรนะพวกฟักทองเหล็กแล้วก็น้ำผึ้งองุ่นอะไรอย่างเงี้ยผมเก็บไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เก็บข้าวเสร็จเลยแล้วกันพร้อมทั้งยัดในรถเนาะโอเคครับท่านผู้ชมเราก็เก็บข้าวเรียบร้อยนะท่านผู้ชมแล้วก็ตัดมาตรงนี้เลยเนาะ ตัดมาตรงกระหล่ำปีเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ลืมอัดให้ดูนะครับท่านผู้ชมก็เลยตัดตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่เก็บกระหล่ำปีเสร็จเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย มันก็แค่ฟาร์มนะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเราก็ฟาร์มกระหล่ำปีแบบ The Fast เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไปจัดไปท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเราก็เก็บกระหล่ำปีเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมต่อไปเป็นกุ้งนะครับไปกุ้ง lobster แล้วก็เก็บ The Fast อีก เก็บแบบ The Fast เอารถผิดอะไรวะเนี่ยเสียดายวะ <laughs> เสียดายตรงที่แบบว่ารถคันนี้มันเก็บงานดำไม่ได้เนาะเอาไปหนีงานดำไม่ได้จบแล้ว ถ้าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ดีมากเลยนะจูเก่ง ไม่ใช่ดิไม่ใช่จูเก่งดิ จูดีนะครับท่านผู้ชม
พี่ชายสุดหล่อครับ มีหมวกขายไหมพี่
ฮะ
พี่มีหมวกขายไหม หมวกแม่มดแบบหมวกอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เก็บกุ้งเสร็จแล้วกันเนาะ จะได้เร็วเก็บแบบ the fast นะครับท่านผู้ชมเจอกันครับโอเคครับท่านผู้ชมเราก็เก็บกุ้งแบบ the fast เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับ ผมคิดว่าผมขายรอบนี้น่าจะโพสต์ซื้อโพสต์รับซื้อนะท่านผู้ชมโพสต์รับดูเนาะเราขาดแค่กัญชาเนาะ โพสต์รับแต่กัญชาเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะเนี่ยมีคนโพสต์รับกัญชาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหลือคน <laughs> ขายให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองต้องลองดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ขายรอบนี้เสร็จเนาะ โอเค เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนถึงร้านค้าเลยแล้วกัน ไปแบบ the fast let's go โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็ขายไปแล้วอีกหนึ่งรอบเนาะท่านผู้ชมเราเหลืออยู่ในรถนะท่านผู้ชมเราขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่เราได้มา 40,000 นะครับท่านผู้ชม 43,000 นะ ประมาณนี้โอเคท่านผู้ชมก็เราก็จะเอาของในรถออกมาขายนะครับท่านผู้ชมน้ำผึ้งราคาดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม90กว่านะโคตรดีอ่ะไหนดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ขอชนอีกรอบครับ เอาสิชนดิ ชนดิ หมื่นนะเนี่ยคนแบบเนี้ยเนื้อหมูก็ราคาดีครับท่านผู้ชมข้าว80สงสัยเพิ่งเปลี่ยนราคาเมื่อกี้ท่านผู้ชมอันนี้97โอ้โหโคตรราคาดีราคาโคตรดีท่านผู้ชมเอาวะอะไรอีกนะกระหล่ำใช่ปะไม่ใช่แอปเปิลนี่ไงโอเคน่าจะหมดแล้วท่านผู้ชมได้มา50,000เอาวะท่านผู้ชมโคตรสุดอะ <laughs> นะครับท่านผู้ชม เอาวะน่าจะต้องขอตัวไปฟาร์มนอกรอบนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ไปพักไม่ใช่ดิโพสต์รับขายเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปรอที่เรเบลเดี๋ยวเราไปโพสต์ที่เรเบลแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเขาจะได้แบบ มาตรงนี้ได้ไม่ใช่ดิเขาจะได้เขาเรียกอะไรนะมันจะได้ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมเผื่อเจอตำรวจตรงนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันก็ดีกว่าไปอะไรนะไปโพสต์ที่หน้าโรงพยาบาลเนาะเจอตำรวจตรงนั้นก็ชิบหายไปว่านะครับท่านผู้ชมเราไปนัดกันที่เรเบลดีกว่านะจะได้ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะโอเคครับท่านผู้ชมเราก็ถึง เรเบลเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมถึงเวลาเราโพสต์ขายไม่ใช่โพสต์ขายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โพสต์รับซื้อนะครับท่านผู้ชมโอ เคคำสั่งโอคำสั่งโอนะครับท่านผู้ชมเรารับซื้อไป 4,000 เลยแล้วกันโอเคไหม 3,500 แล้วกันอ่ะแล้ว 3,500 เนาะท่านผู้ชมประมาณนี้หรือเปล่าถ้าเขาไม่โทรมาหรือไม่สนใจเราเราก็อันนี้แล้วกันเนาะเปลี่ยนราคาแล้วกันทับ 3K เบอร์แล้วก็เขียนเบอร์เนาะ52309ครับรอสัก 2-3 นาทีนะครับท่านผู้ชมถ้าเขาไม่โทรมาก็เปลี่ยนราคาเป็น 4,000 นะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมน่าจะ ไม่รับเนาะ งั้นเราเปลี่ยนราคาดูมางั้นเราเปลี่ยนราคากันนะท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็น
จักรยาน
4K นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เบอร์52309
รับซื้อเหล็กดำครับผมรับซื้อเหล็กดำรับซื้อเหล็กดำรับซื้อเหล็กดำรับ
จัดไปครับท่านผู้ชม เปลี่ยนราคา ไหนดูซิว่าเราจะมีคนมาขายให้เราหรือเปล่านะท่านผู้ชม กัญชานะท่านผู้ชมรับกัญชา 12/4K นะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าจะไม่มีใคร มาขายให้เราแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ <laughs> ท่านผู้ชมก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม นะ โอเค ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ แต่ผมต้องไป ฟาร์มนอกรอบอีกนะท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะ ไปฟาร์มนอกรอบมาหาของ นี่แหละหาของมาตีตู้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะตีตู้เซฟนะครับท่านผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป